อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตีติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูรู้ทันดวงนะครับคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของดู รายปักษ์นะครับประจำวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือเกิดช่วงระหว่างสิบหกกรกฎาคมถึงสิบห้าสิงหาคมหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับหากคุณรู้จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎตั้งแต่ช่วงปีใหม่เป็นต้นไปนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าคุณอาจจะไปโฟกัสอยู่ สองสาม เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องแรกก็คือโฟกัสในเรื่องของความรักนะครับหากคุณมีคู่ชีวิตนะครับที่แต่งงานแต่งการใช้ชีวิตครอบครัวจนมีลูกมีเต้ามาแล้วตอนนี้อาจจะเอาความคิดเอาเวลาทั้งหมดไปคิดถึงในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของคู่ครองนะครับแต่ถามว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็ไม่มีปัญหาอะไรดูเหมือนว่ามันจะมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นหรือทำอะไรก็แล้วแต่ลงตัวไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้นก็ถือว่าไม่น่าจะมีเหตุการณ์ใดๆที่จะเกิดเอฟเฟกต์หรือเกิดปัญหาความขัดแย้งความกินแหนงแคงใจอันนี้ยังไม่มีนะครับหรือถ้าคนที่ กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งตอนนี้คุณก็โฟกัสว่าจะทำยังไงก็แล้วแต่ที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้ว่าคุณมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตในครอบครัวคุณสามารถที่จะสร้างคะแนนหรือสร้างสิ่งใดก็แล้วแต่ให้อีกฝ่ายได้รู้ว่าคุณมีความจริงใจแค่ไหนนะครับถือว่าตอนนี้ความรักของคุณกำลังเดินหน้าไปได้สวยเลยทีเดียวปัญหาอุปสรรคและปัญหาในเรื่องอื่นๆยังไม่มีเหตุนะครับถือว่าตอนนี้คุณต้องวิ่งหรือสร้างคะแนนให้อีกฝ่ายได้รู้ว่าคุณมีความรู้สึกอย่างไรและที่คุณทำลงไปในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าทำแล้ว สามารถที่จะเห็นผลลัพธ์หรือเห็น โอกาสที่คุณจะไปสู่เป้าหมายอย่างที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือหนึ่งเรื่องที่คุณจะต้องคิดแล้วก็โฟกัสในเรื่องตรงนี้หรือเรื่องที่สองครับคุณโฟกัสในเรื่องของการลงทุนช่วงนี้คุณอยากจะลงทุน ทำอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องเป็นราวหลังจากที่ปีที่แล้วเจอโควิดแล้วก็เจอเหตุการณ์สำคัญเช่นการเมืองม็อบต่างๆแต่พอเข้าสู่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปคุณก็กลับมาทบทวนใหม่ว่าโปรเจกต์ที่คุณคิดอยู่อยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่เป็นชิ้นเป็นอันสามารถที่จะทำได้ไหมให้คำตอบกับคุณได้เลยว่าสามารถที่จะทำได้และก็ทำได้ดีเลยทีเดียวฉะนั้นถ้าคุณลงทุนทำมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือว่า หาข้อมูลเบื้องต้นมาแล้วนะครับคุณเริ่มต้นทำตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปผมมั่นใจว่าผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับกลับมามันมีความเป็นไปได้อย่างมากเลยทีเดียวถือว่าสิ่งที่คุณจะเริ่มต้นในช่วงนี้เป็นต้นไปถือว่าไปในทิศทางที่เป็นบวกหรือไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนนะครับก็ถือว่าสองเรื่องนี้จะอยู่ในช่วงเดือนมกราคมนี้เป็นต้นไปนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณนะครับส่วนในเรื่องของ <coughs> การงานตอนนี้ถ้าคุณทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนตอนนี้งานของคุณบอกได้เลยว่าเสถียร มั่นคงก็คือไม่มีเหตุการณ์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องย้ายงานหรือหางานใหม่มีอาจจะได้รับมอบหมายงานสำคัญสำคัญหรือได้รับตำแหน่งใหม่ที่มันดีขึ้นที่มันสูงขึ้นมากกว่าเท่านั้นเองฉะนั้นคนที่ทำงานประจำกินเงินเดือนตอนนี้ถือว่าค่อนข้างจะลงตัวถือว่าไม่ได้เสียหายแต่ประการใดนะครับถือว่ายังทำงานได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับแต่ถ้า <coughs> คุณทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอาชีพเสริมอาชีพอิสระอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่างานของคุณตอนนี้ก็ยังไปได้ด้วยดีเลยยังไม่มีเหตุการณ์ที่ ทำให้ เป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้เนี่ยมันไม่บรรลุผมมางงว่าตั้งแต่หลังปีใหม่เป็นต้นมาชาวลัคนาราศีกรกฎทำอะไรก็แล้วแต่ เป็นบวกหรือว่าเป็นคุณสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอนถือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ดีเลยทีเดียวเห็นผลลัพธ์เห็นผล กำไรนะครับเห็นผลที่มันสามารถไปสู่เลเวลที่คุณตั้งใจไว้ได้อย่างแน่นอนเชื่อว่าในเรื่องของการงานไม่น่าจะมีปัญหาอะไรทั้งคนทำงานประจำและก็คนทำอาชีพส่วนตัวนะครับส่วนในเรื่องของการเงินก็ต้องเรียนให้ฟังว่ามันมีอยู่สองช่วงครับที่มันเป็นไฮไลท์ก็คือช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยไม่ดีเลยนะครับก็ต้องรอให้พ้นกลางเดือนนี้ไปก่อนจึงจะดีเพราะว่าตำแหน่งการเงินของคุณตอนนี้ตกเรือนเสียฉะนั้นเสียไปกับเรื่องของอะไรมันก็มีปัจจัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อาจจะบ่งบอกได้เช่นเอ่อเสียเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนที่ผมบอกว่าถ้าคุณคิดอยากจะลงทุนตอนนี้คุณอาจจะต้องเอาทุนเอาเงินที่คุณเก็บสะสมไว้เอามาลงทุนก่อนนะครับเป็นก้อน แรกนะครับเพื่อจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเดินหน้าได้ถ้ามันเป็นเรื่องของการลงทุนนั่นแปลว่าผลลัพธ์ที่คุณจะได้ขับคืนกลับมาเนี่ยมันมีความเป็นไปได้การลงทุนในช่วงนี้ไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนนะครับหรือถ้าจะ ช่วยเหลือในเรื่องการเงินไปให้กับคนในครอบครัวคนในเครือญาติก็เป็นหน้าที่ที่คุณจะต้องมีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติไม่ได้เป็นเรื่องอะไรหนักหนาสาหัสนะครับหรืออาจจะ จ่ายเงินไปให้กับในเรื่องของญาติครอบครัวนะครับพี่น้องของตัวเองก็ถือว่าในช่วง ต้นเดือนถึงกลางเดือนนี้อาจจะมีมากหน่อยอาจจะมีเยอะหน่อยแต่ถ้าคุณวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีเดี๋ยวมันก็สามารถที่จะผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนก็ถือว่าไม่น่าจะรุนแรงนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภพอจะมีไหมก็ต้องบอกก่อนว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมเนี่ยตำแหน่งของดาวโชคลาภยังไม่ให้คุณสักเท่าไหร่ยังถือว่าไม่ดีนักฉะนั้นถ้าคุณจะเสี่ยงโชคเอาแค่พอขำๆซื้อสักใบสองใบก็พอแล้วแต่ว่าอย่าซื้อแบบทุ่มเทมากเกินไปผมเห็นบางคนซื้อเป็นชุดหลายชุดหรือซื้อเป็น หลายๆสิบหลายๆร้อยใบซึ่งมันก็ไม่ใช่ที่จะเป็นเรื่องที่คุณจะมีโอกาสที่จะได้ถูกนะครับฉะนั้นก็สำหรับช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนี้ตำแหน่งดาวโชคลาภยังไม่ให้คุณก็อย่าเพิ่งไปเสี่ยงโชคสักเท่าไหร่ผมว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็น่าจะดีกว่านะครับถือว่าช่วงนี้ยังไม่มีโชค <coughs> ยังไม่มีอะไรดีๆเข้ามานะครับ สิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณก็มีอยู่สองเรื่องใหญ่ๆเอาเรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของญาติหากคุณมีญาติผู้ใหญ่ที่เป็นคนแก่คนเฒ่าคนชราหรือมีคนป่วยที่อยู่ในครอบครัวของคุณช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังหนึ่งโอกาสที่ ท่านเหล่านั้นจะเจ็บจะป่วยจะมีเคราะห์มีเรื่องไม่ดีมีอุบัติเหตุมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเช่นกันนะครับแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของญาติผู้ใหญ่อาจจะเป็นเรื่องของการย้ายถิ่นย้ายฐานย้ายบ้านย้ายห้องเชื่อมั่นว่าในช่วงนี้คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องตรงนี้เกิดขึ้นก็ถ้าเกิดไปอยู่ในที่ที่มันดีกว่าใหญ่กว่าหรูหรากว่าสะดวกสบายมากกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีหรือว่าเป็นข่าวดีหรือถ้าจะย้ายห้องเพราะว่าในบริเวณที่คุณอยู่ในที่เดิมรู้สึกว่ามันเจี๊ยวจ้ามันแออัดมันมีแต่เรื่องไม่ดีเสียงดังนะครับจะไปหาที่อยู่อาศัยใหม่ก็สามารถที่จะย้ายหรือสามารถที่จะไป ได้อย่างแน่นอนถือว่าดีเลยทีเดียวถ้าเกิดเป็นการแก้ปัญหาในช่วงนี้ไปได้ปัญหาเรื่องคน <coughs> เรื่องญาติผู้ใหญ่ก็จะเบาบางลงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ในระดับหนึ่งนะครับส่วนตัวของคุณเองตอนนี้ก็คิดว่าคงไม่น่าจะมีเรื่องอะไรแต่อาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องกังวลอยู่บ้างแต่ที่สุดแล้วปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปได้เองนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกนะครับอยากจะวางแผนการดำเนินชีวิตของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ horo vip underscore เจ็ดแปดเก้า นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชา ไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ